วันนี้เราจะไป trekking กันที่อุทยานแห่งชาติTongariro Alpine Crossing เกาะเหนือประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งมันก็คือภูเขาไฟสามลูกที่ยังไม่ดับนั่นเอง และพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลา พร้อมกับสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้เลยกับเส้นทาง ยี่สิบ กิโลนะคะ มาช่วยกันลุ้นว่าเราจะเดินกันจบไหม สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้เราออกมาจากที่พัก มาถึงจุดเริ่มเดินประมาณ แปดโมงเช้านะคะ เพื่อนมาส่งเราตรงจุดเริ่มเดินประมาณ แปดโมงเช้า ตรงนี้ก็จะมีแผนที่อธิบายเกี่ยวกับเส้นทางการ trekking เส้นนี้ เรามาดูแผนที่กันหน่อยว่าเส้นทางมันเป็นยังไงบ้าง จากจุดเริ่มเดิน เดินเข้ามานิดนึงเราก็จะเจอ campground ซึ่งจะเป็นพื้นที่ camping ของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้เนาะ หลังจากที่เดินผ่าน campground มาก็ จะเจอพวก crater ต่างๆนะ ซึ่ง crater เนี่ยก็คือปากปล่องภูเขาไฟนั่นเอง จะเห็นได้ว่าเส้นทางเนี้ยเป็นการเดินระหว่างภูเขาไฟสองลูกนะคะ ลูกแรกก็คือTongariro ลูกที่สองก็คือ งาอูโรโฮ ส่วนลูกที่สามเนี่ยอยู่ข้างล่างนี้ก็คือลูอาเปรูนั่นเอง อุทยานแห่งชาติTongariro เนี่ยจะประกอบไปด้วยภูเขาไฟสามลูกนี้นะคะ ในขณะที่เราเดินผ่านพวก crater ต่างๆ พวกนี้เราต้องสังเกตดีๆนะ เส้นทางส่วนนี้เป็นจุดที่อันตรายที่สุดเลย ซึ่งก็คือพื้นที่ปากปล่องภูเขาไฟ เราจะต้องสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวเราทั้งหมด มีอะไรผิดปกติไหม มีควันสีขาว ควันสีเทาไหม ถ้าเป็นควันสีขาวก็คือปกตินะคะ เราก็สามารถเดินต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นควันสีเทาเมื่อไหร่นะ ก็คือเตรียมตัววิ่งนะคะเพื่อนๆ จะวิ่งมาทางข้างหน้า วิ่งไปทางข้างหลังก็ได้นะคะ ตอนนั้นก็คือเอาตัวรอดก่อนเลยนะ สันนิษฐานได้เลยว่าภูเขาไฟเนี่ยอาจจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นก่อนนะ พอเราผ่านพวก ปากปล่องภูเขาไฟต่างๆออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางการเดินลงเขา ซึ่งก็คือต้องเดินอีกประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลนะคะ เพื่อมาตรงจุดสิ้นสุด การเดินนะคะ ซึ่งก็คือจุดนี้นั่นเอง แล้วเราก็นัดให้เพื่อนเรามารับตรงจุดนี้ละค่ะ ในอีก แปด ชั่วโมงข้างหน้านะ เราทำความเข้าใจแผนที่แล้วเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไปเริ่มเดินกันดีกว่า ตรงจุดเริ่มเดินก็จะเจอกับป้ายที่ถามว่าคุณเตรียมอุปกรณ์สำหรับการ trekking มาครบแล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า อาหารเครื่องดื่ม ครีมกันแดด หมวก เสื้อกันลมกันฝน เพราะว่าถ้าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ย มันจะต้องพร้อมนะ ถัดมาก็จะถามว่าร่างกายของคุณพร้อมสำหรับการ trekking ในระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลใช่ไหม ในระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยก็แล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนนะ ถัดมาก็จะถามว่าคุณเช็คสภาพอากาศของวันนี้แล้วใช่ไหม พร้อมกับบอกสภาพอากาศของวันนี้ค่ะ ระยะทางทั้งหมด สิบเก้าจุดสี่ กิโล เราเริ่มเดินกันดีกว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการมา trekking ที่นี่เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเช็คสภาพอากาศล่วงหน้านะคะ แล้วก็เช็คการปะทุของภูเขาไฟล่าสุดกับทางเว็บไซต์ของอุทยานค่ะ อุทยานแห่งชาติTongariroแห่งนี้ นับว่าเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศนิวซีแลนด์เลยนะคะ แล้วก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกด้วย เป็นระดับที่สองของโลกเลยค่ะทุกคน ห่างจากโอ๊กแลนด์นะคะ ถ้าเกิดขับรถก็ประมาณ สี่ ชั่วโมง หลังจากเดินมาประมาณ สาม กิโล ข้างๆเราก็จะเห็นภูเขาไฟงาอูโรโฮแล้วนะคะ ภูเขาไฟลูกนี้เป็นหนึ่งในสามลูก ภูเขาไฟในอุทยานแห่งชาติTongariro อีกลูกหนึ่งก็คือรูอาเปรูนะคะ แต่ว่าจุดหมายวันนี้ของเราคือ Tongariro Alpine Crossing ซึ่งเราจะต้องทำให้ได้ ภูเขาไฟอางูโรโฮ ด้านหลังนี้เป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring และทำให้เราได้รู้จักและเริ่มค้นหาจนได้มาเดินเทรลที่นี่ พอเราเห็นป้ายนี้ก็แปลว่าเราเดินมาได้ประมาณเกือบ ห้า กิโลแล้วนะคะ ก็คือทางแยกไปโซดาสปริงนั่นเอง โซดาสปริงก็คือน้ำพุร้อนที่ด้านบนเป็นน้ำตก จากตรงนี้เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะเจอป้ายคำเตือนว่าที่ผ่านมาเป็นทางที่เดินง่าย และต่อไปจะยากขึ้นไปอีก แล้วก็ให้สังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัวเลยนะคะ ว่าอากาศหนาว ลมแรงหรือมีเมฆฝนไหม ถ้ามีก็ให้เดินกลับนะคะ และที่สำคัญต้องเดินเกาะกลุ่ม นี่คือภูเขาไฟงางูโรโฮอีกมุมหนึ่งนะ จากตรงนี้เราจะต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อไปยังปากปล่องภูเขาไฟ ซึ่งจะสังเกตดีๆว่าจะมีคนยืนอยู่ข้างบนแล้วอะ แต่ก็ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า เพราะว่ามันไกลมากอะเราเดินมาเจอป้ายนี้แล้ว แปลว่าเรากำลังจะเข้าเขตปล่องภูเขาไฟนะ ซึ่งป้ายนี้จะอธิบายลักษณะการปะทุของภูเขาไฟแบบต่างๆ เลยป้ายมาปุ๊บ เราก็เจอกลุ่มควันเลยจ้า ซึ่งไม่รู้ควันหรือหมอกเนี่ย แต่มันลอยมาจากพื้นดินอะ ก็อาจจะเป็นควันแหละ ข้างหน้าไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มืดไปหมด มองอะไรไม่เห็น เจอแต่หมอกเนี่ย มีคนเดินนำเราอยู่แล้ว แล้วก็เดินตามเข้าไปแล้วกัน แล้วก็ไปลุ้นเงาข้างหน้าว่าจะเป็นยังไง ต้องเดินตามเสาที่เขาปักไว้ให้นะ ห้ามออกนอกเส้นทาง พอเดินไต่ขึ้นมานิดนึง มองไปซ้ายมือก็น่าจะเป็น Salt Crater อะ มีคนเอา หินไปเรียงเป็นชื่อด้วยนะ มีความสุนทรีนิดนึง มองย้อนกลับมาตรงสันภูเขาไฟที่เราเดินผ่านไป ตอนนี้คนตามมาเยอะเลย อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ อ่ะ เราเจอคุณลุงแล้วค่ะ คุณลุงบอกให้หยุด และตัดสินใจว่าอากาศเป็นยังไง เหนื่อยไหม หนาวไหม ถ้าไม่ดีก็กลับค่ะ แต่ตอนนี้อากาศดีเราตัดสินใจไปต่อค่ะ อันนี้มองกลับไปตรงกลุ่มควันที่เราเดินผ่านมานะ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆอ่ะ และนั่นคือภูเขาไฟงาอูโรโฮ สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ The Lord of the Ring หนังในใจของใครหลายๆคนรวมทั้งเราด้วยนะ ฉากเมาส์ดูแห่งมอร์ดอร์ ภูเขาที่เซารอนหลอมแหวนและเป็นจุดหมายที่โฟโดต้องเอาแหวนมาทำลาย เย้ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้ว จุดชมวิวจุดแรกที่เรามาถึง ทำให้รู้สึกว่าธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่มาก และนั่นก็น่าจะเป็นปล่องภูเขาไฟสีแดงหรือ Red Crater จุดหมายปลายทางที่โฟโดเอาแหวนมาโยนทิ้ง แต่จุดหมายของเรายังเดินไม่ถึงครึ่งทางเลย บริเวณปากปล่องภูเขาไฟที่มีสีแดง น่าจะเป็นเพราะว่าหินบะซอลต์สกอเรียที่ปกติเนี่ยมีสีเทาถึงสีดำ แต่เพราะการปะทุที่อุณหภูมิสูงบวกกับบริเวณนี้มีเหล็กออกซิไดซ์ทำให้บริเวณที่ลาวาไหลผ่าน และก็บริเวณที่ปะทุอะมีสีแดงสนิมแบบนี้ โอ๊ย ดูทางข้างหน้าสิ มันชันมากเลย แคบด้วย ตอนนี้เราเดินอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟแล้ว บนนี้โล่งมาก ลมแรง แคบ เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยแหละ ลองมองย้อนกลับไปตรง Red Crater หน่อย เห็นควันสีขาวพวยพุ่งออกมาตลอดเลย ดูคนตามมาเรื่อยๆแล้ว คนเริ่มเดินทันเราแล้วนะ เราต้องรีบเดินขึ้นไปแล้ว ถึงแล้วจุดที่สูงที่สุดของเส้น Tongariro Alpine Crossing นะคะ ซึ่งมีความสูง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล จากจุดนี้นะคะ เราจะมองเห็นทะเลสาบสีเขียวมรกตทั้งสามจุด แล้วก็ทะเลสาบสีฟ้า แล้วก็ทางเดินลงทั้งหมดนะคะ จากจุดชมวิวจนถึงทะเลสาบสีเขียวมรกต ตรงนี้เป็นจุดที่เดินยากที่สุดแล้ว เป็นจุดที่ชันมาก และต้องเดินอย่างระมัดระวัง เพราะตรงนี้เป็นดินร่วนผสมกับหินนะคะ ซึ่งมันจะเคลื่อนไปตามเท้าเราเลย ถ้าใครมี trekking pole นะ บอกเลยชีวิตคุณจะดีขึ้นมาก เราแนะนำว่าถ้าจะเดินตรงเนี้ยต้องเดินห่างจากคนอื่นอย่างน้อยประมาณสองเมตรนะ ถ้าคนอื่นลื่นจะได้ไม่โดนเรา ถ้าเราลื่นจะได้ไม่โดนคนอื่น ดูวิวสิ มันเหมือนไม่ใช่โลกนี้เลยอ่ะ มันสวยมากจนไม่รู้จะบรรยายยังไง ธรรมชาติก็ช่างสรรสร้างเนาะ มันคุ้มค่ามากจริงๆ กับระยะทางที่เดินมาสี่ชั่วโมง ด้วยสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ไม่รู้ว่าภูเขาไฟจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไหม ตอนนี้เวลานี้ขอชื่นชมวิวที่อยู่ตรงหน้าถ่ายรูปให้มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยหน่อย ก่อนที่จะเดินลงไปที่ทะเลสาบ เย้ Tongariro Alpine Crossing ฉันมาถึงแล้วนะ เช็คอินหน่อย ข้างหลังเราตรงที่คนต่อคิวกันเยอะๆตรงนั้นน่ะ เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดนะ ไม่ไกลเกินไปแล้วก็ไม่ใกล้เกินไป แล้วก็เห็นทะเลสาบทั้งหมดเลย จากจุดที่เรานั่งพัก สามารถมองเห็นวิวไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ มองเห็นปากปล่องภูเขาไฟต่างๆด้วยตรงเนี้ย แล้วก็น่าจะเห็นครบเลยแหละ เพราะสภาพอากาศวันนี้คือสดใสมากเลยค่ะ พอพักหายเหนื่อยแล้ว เราก็ลงมาดูทะเลสาบกันใกล้ๆ ทะเลสาบพวกนี้มีสีสันสวยงามมากเลยอ่ะ สีเขียวมรกตสมชื่อเลย แต่ในความสวยอ่ะ ก็แฝงไว้ด้วยอันตรายนะ เพราะว่ามีซัลเฟอร์ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่ จึงไม่ควรดื่ม หรือใครอยากจะโดดลงไปว่ายน้ำก็ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน ทะเลสาบทั้งสามจุดเนี้ยดูเหมือนไม่ลึกนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ บางจุดลึกถึง สี่ถึงห้า เมตรเลยแหละ ชื่นชมวิวเสร็จแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องเริ่มออกเดินทางต่อ ถ้าใครอยากเห็นทะเลสาบสีฟ้าใกล้ๆ ก็เดินไปทางขวา ซึ่งทางนั้นจะอ้อมไปหาทะเลสาบ และก็จะมาบรรจบกับเส้นทางหลักที่เรากำลังจะเดินไป อันนี้คือเส้นทางหลักที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะ เดินลงมาแป๊บหนึ่งก็จะเจอวิวแบบนี้นะ ซ้ายมือเราจะเป็น Central Crater ตรงหน้าเป็น North Crater ด้านหลังเป็น Red Crater ถ้าเราเดินจนสุด North Crater เราก็จะออกจากแนวปล่องภูเขาไฟแล้วนะ ถึงทางแยกแล้วก็แปลว่าเราหลุดออกมาจากแนวปากปล่องภูเขาไฟแล้วนะ ระยะทางยังเหลืออีกตั้งสิบกิโลครึ่งเลยเหรอ ลักษณะภูมิประเทศแถบนี้เริ่มเปลี่ยนไปนะ เริ่มมีทุ่งหญ้าให้เห็น แล้วก็เห็นทะเลสาบโลโตเอล่าด้วยนะ ซึ่งตรงนั้นอ่ะอยู่ใกล้กับจุดที่เรานัดให้เพื่อนมารับ มองจากตรงนี้ยังเหลืออีกตั้งไกลเลยอ่ะ เราถ่ายรูปแล้วก็รีบเดินดีกว่า พักเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็หาอะไรกินดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว จากตรงนี้ยังเหลือระยะทางประมาณ หกจุดห้า กิโล หรือประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ กินเสร็จเราก็จะรีบเดินทางกันต่อ จะได้ไปถึงจุดนัดพบตามเวลาที่นัดไว้กับเพื่อน เดินมาถึงจุดพักเข้าห้องน้ำจุดสุดท้ายแล้วนะ จากตรงนี้ยังเหลืออีกประมาณ สาม กิโลเอง พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายนะคะ ถ้าเกิดมีฝนตกหนัก เราต้องรีบเดินออกไป ผ่านจุดนี้ไปก็โทรเรียกรถให้มารับได้เลยนะคะ เพราะเหลืออีกไม่ไกลก็ถึงแล้ว
สภาพภูมิประเทศเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นแบบมีต้นไม้สูงบังร่มได้ ทางใกล้ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของ crossing track
ถึงแล้วนะคะ จุดที่เรานัดให้เพื่อนเรามารับ แต่บางคนก็เริ่มจากจุดนี้แล้วไปจบอีกฝั่งหนึ่ง การเดินทางของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ